วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาจะรู้จักกับต้นเต่าร้างนะคะ ลักษณะใบเต่าร้างค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ค่ะ ลำต้นก็เป็นคล้ายๆกับต้นพวกต้นหมากต้นปาล์มนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลพวกปาล์มนะคะ เต่าร้างเป็นชื่อต้นไม้ที่เขาไม่ค่อยชอบปลูกกันในบ้าน เพราะว่าเขาถือว่าเป็นชื่ออัปมงคล เพราะมีคำว่าร้างร้างอยู่ในชื่อของเขานะคะ แต่ว่าในความเป็นต้นไม้ของเขาเขาก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ดาวว่าลักษณะใบของเขาเป็นใบไม้ที่เท่มาก ดังนั้นจึงชอบเอาใบเต่าร้างเนี่ยตัดแล้วก็ไปปักแจกันนะคะ ตกแต่งดอกไม้เป็นซุ้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเขาก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นต้นนี้ปลูกตามวัดเยอะนะคะ เต่าร้าง และที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายอดอ่อนของเขากินได้ด้วยนะคะ แต่ผลของเขาก็จะเป็นพวงๆเหมือนพวกต้นหมาก ผลของเขาและต้นของเขาก็จะมีขนๆดังนั้นก็จะมีอาการคันเนาะถ้าใครไปโดนเข้าหรือว่าผลของเขานะคะ ยางหรือขนของเขาจะมีความคันๆค่ะเพื่อนๆ ดาวก็ชอบเอากิ่งของเต่าร้างเนี่ยมาจัดดอกไม้นะคะ เพื่อนๆ ด้วยใบที่มีความลักษณะแปลกๆ แล้วก็สวยแบบนี้ เราตัดกิ่งแล้วไปปักดอกไม้ทำซุ้มก็สวยค่ะ แล้วก็ผลของเขาก็ไปตกแต่งต้นไม้สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเห็นปลูกตามวัดหรือขึ้นตามป่าก็เยอะนะคะ เนี่ยนี่คือต้นที่เขาสูงๆมากๆ ก็จะอย่างนี้เลยทีเดียว ลักษณะใบก็มีความพิเศษ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใบอ่อนๆขึ้นมาใหม่ก็จะสีอ่อนกว่านี้นะคะ ใบไหนที่แก่แล้วก็จะเข้มๆนิดนึง